สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะในมื้อนี้ก็มาอีกจากหนึ่งคลิปเนาะ ยามค่ำคืนเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยค่ะ ในคลิปนี้แอดก็จะเอาแต่ตัวเลขแนวทางต่องวดของเซียนเซียนที่เพิ่นให้มาเนาะก็จะมีแนวทางของเซียนชนะค่ะ ปู่ศูนย์เจ็ด อเสรี ปู่โคราชเนาะ อปอยเปต แต้วน้อย แม่มารวย แล้วก็อสุพรรณเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนเซียนทุกทุกท่านเนาะคะที่ให้มาวางทางช่องกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามให้กำลังแรงใจเนาะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ ที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ดีๆให้กำลังแรงใจกันอยู่ตลอดเสมอมาเนาะค่ะ อ่าก่อนอื่นเนาะค่ะแอดก็ย้ำเตือนทุกครั้งย้ำเตือนเสมอเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ คันเลขบ่เข้าบ่ปังก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าสำหรับผู้ใดที่ว่าดวงยังไม่มีอ่ามื้อนี้เราไปใหม่ตามใหม่ค่ะ ปีนี้ปีใหม่ลองเบิ่งเนาะค่ะเผื่อจะหมานจะเฮงจะปังไปสำหรับคนที่ ยังบ่ ยังบ่ได้เนาะ แนวทางต่องวดค่ะ มาเบิ่งของเซียนชนะกันก่อนเนาะ เซียนชนะเป็นจั่งใดกันแน่ มี เอฟ ซี แฟนคลับตัวยงของเซียนชนะบ่ค่ะ แล้วก็เป็น เอฟ ซี ที่รักเดียวใจเดียวหมานเฮงกันบ่ค่ะ แนวทางเลขเพิ่นก็บ่หลายตัวเนาะ แต่ว่า อ่า เลขเด่นเพิ่นก็อาจจะหลายแหน่ แต่ว่า อ่า หนึ่งในสามมาค่ะ หนึ่งในสามมา แล้วก็เผลอๆมาทั้งสองตัวและสามตัว จะมาตลอดของเซียนชนะ จะมีหลุดแหน่ เข้าแหน่เนาะสำหรับเลขเด่นเพิ่น งวดนี้เข้าตรงๆค่ะสำหรับตัวสี่ห้าเนาะ สี่ห้าตรงๆกับตัวเลขแนวทาง อ่า ลาวพัฒนาเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะค่ะ สามสิบเอ็ดเนาะ ไปต่อค่ะแนวทางวันพุธเออวันศุกร์มื้ออื่นนี่เอาไปลุ้นกันสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเซียนชนะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างวันนี้ให้เด่นที่หก เก้า แล้วก็ศูนย์ค่ะ เด่นที่หก เก้า แล้วก็ศูนย์เนาะ แล้วก็เลขสองตัวให้ที่หกศูนย์ หกเก้า หกสาม เก้าศูนย์ค่ะ เน้นทั้งสี่หางเนาะคะสำหรับตัวเลขแนวทางเลขสองตัวกับสี่หางเนาะคะ วันนี้ไม่มีเลขสี่ตัวเนาะ หน้าจอนะคะผู้ใดมาเฮงปังกับเซียนชนะใครจะตามต่อไปต่อบรอสานะคะ ลาวพัฒนา มาต่อที่ของปู่ศูนย์เจ็ดค่ะ ปู่ศูนย์เจ็ดจับคู่เขาที่สี่ห้าตรงๆนะคะ อาจจะไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวจอเนาะ แต่ว่าสี่ห้ามาตรงๆค่ะสำหรับแนวทางของ อ่า ปู่ศูนย์เจ็ดเนาะ เลขเด่นบ่มาแต่ว่าจับคู่มาเนาะค่ะ เพิ่นจะเด่นเน้นที่สองกับ รองที่สามซะส่วนมากเนาะ จับคู่ให้ที่สี่ห้าเข้าตรงๆเนาะค่ะ แนวทางต่องวดค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างของปู่ศูนย์เจ็ดงวดนี้ให้เด่นที่หกค่ะ รองที่เจ็ด สองตัวให้ที่เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าห้า เก้าหก แล้วก็เก้าเจ็ดค่ะ สำหรับตัวเน้นเนาะ เน้นที่เจ็ดหก แปดหก แล้วก็เก้าหกค่ะ แนวทางเลขสองตัวกับตัวเน้นสามหางค่ะ ของปู่ศูนย์เจ็ด มาต่อที่ของอเสรีค่ะ หลังจากที่เข้าไปตรงๆเต็มๆเน้นๆเนาะงวดที่ผ่านมา ของอเสรีอ่าเมื่อคืนนี้ก็หลุดไปเนาะสำหรับเลขสองตัว แต่ว่าเลขเด่นยังมาเห็นค่ะของอเสรีให้สามสี่เอ้ยให้สามห้าออกสี่ห้าเนาะ เลขเด่นยังถือว่าเด่นมาให้เห็นสำหรับอเสรีกับเลขเด่นตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียว งวดนี้ไปต่อค่ะ งวดนี้ไปต่อค่ะ กับแนวทางที่ให้มา สายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่หกค่ะ เด่นที่หก สองตัวให้ที่หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ด แล้วก็สองสี่ค่ะ เน้นที่หกหนึ่งค่ะ แนวทางเลข สองตัวกับตัวเน้นหางเดียวเนาะ สำหรับเลขกันเพิ่นกะ เก็บไว้พิจารณาก็ดีคือกันเนาะ เลขบ่หลายหางค่ะ สามหางค่ะ ของอเสรี หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ด แล้วก็สองสี่ค่ะ เลขสามตัวให้ที่ศูนย์หกหนึ่งค่ะ สามตัวค่ะงวดนี้มีมา ของอเสรี มาต่อที่ของปู่ศูนย์อ่าปู่โคราชเนาะ ปู่โคราชเขาตัวเด่นค่ะ เขาแต่ตัวเด่นเนาะเด่นที่หนึ่งอ่าสองตัวจับคู่หลุดไปสำหรับงวดที่แล้ว เข้ามาสองงวดติดค่ะ ของปู่โคราชสองงวดติดติดเนาะเข้าไป วันนี้เลยหลุดมาเขาแต่ตัวเด่นค่ะ ไปต่อวันศุกร์ค่ะมื้ออื่นนี้สำหรับลาวพัฒนา สายวิ่งรูดเด่นบนล่างของปู่โคราชงวดนี้ให้เด่นที่สามค่ะ รองที่สี่ สองตัวให้ที่หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็เก้าห้าค่ะ เน้นที่หนึ่งสาม ศูนย์สาม เก้าสามค่ะ สำหรับตัวเน้นตัวจอเนาะ กับตัวเลขแนวทางเลขสองตัวสามหางค่ะ ของปู่ โคราช แนวทางต่องวดค่ะของอปอยเปต เมื่อเช้านี้คลิปมันหายไปเนาะแอดก็บ่รู้ว่าไปเฮ็ดอิหยังสงสัยไปลบแบบใดก็บ่รู้ อันคลิปที่หายไปอาจจะเป็นของอปอยเปตเนาะแอดลงให้อาจจะขึ้นหัวข้อไว้งวดอ่าของคลิปแรกของเมื่อเช้านี้เนาะขึ้นหัวข้อให้อยู่ว่ามีอปอยเปตแต่ว่าในเนื้อหาอาจจะบ่มีหั้นต้องขออภัยหลายๆเนาะสงสัยถูกลบไป โดยบ่รู้ตัวโหลดมาแล้วก็อ่าอัดมาแล้วโหลดทันทีเลยจักเกิดหยังขึ้นเนาะสำหรับมื้อเช้านี้ แนวทางของอปอยเปตต้องขออภัย เอฟ ซี เนาะไม่เข้านะคะบ่ผ่านไปใหม่และตามต่อค่ะ แนวทางของอปอยเปตงวดนี้ให้เด่นที่สองค่ะ ตัวเดียวหางเดียวอ่ะเลขเด่นตัวเดียวกลับมาอีกแล้วเนาะสองตัวให้ที่สองหกเจ็ดอ่ะสองหกสองเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดค่ะ เน้นที่สองเจ็ดค่ะ แนวทางเลขสองตัว เลขสามตัวให้ที่เจ็ดหกเจ็ดสี่ตัวให้ที่สองเจ็ดหกเจ็ดค่ะ ของอปอยเปตแคปหน้าจอเนาะค่ะ มาตอนนี้ของแต้วน้อยค่ะ หลุดอีกหนึ่งงวดเนาะต้องขออภัย เอฟ ซี แล้วค่ะสำหรับเลขจับคู่เลขสองตัวไปบ่ฮอดไปบ่ถึงเนาะกับแนวทางเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาอ่ะที่ผ่านมาเข้าตัวเด่นค่ะ เข้าตัวเด่นแต่ก็มีหลุดเนาะงวดนั้นแตกแตกคักแตกแน่อ่ะงวดนี้เมื่อคืนนี้หลุดไปขออภัย เอฟ ซี อีกครั้ง แนวทางต่องวดค่ะของแต้วน้อย สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่หนึ่งสองแล้วก็เก้าค่ะ เด่นสามตัวค่ะงวดนี้สองตัวให้ที่หนึ่งเก้าหนึ่งสองสองเก้าแล้วก็เจ็ดเก้าค่ะ เน้นที่หนึ่งเก้ากับสองเก้าค่ะสามตัวให้ที่เจ็ดสองเก้าหนึ่งสองเก้าค่ะ เน้นทั้งสองหางเนาะค่ะสำหรับเลขสามตัวสองตัวก็เน้นที่หนึ่งเก้ากับสองเก้าค่ะ ของแต้วน้อยมาต่อที่ของแม่มารวยค่ะ เมื่อคืนนี้หลุดไปต้องขออภัยสำหรับ เอฟ ซี ที่จะตามงวดที่หกเนาะหลังจากที่เขามาคักมาแน่ตำรับหางวดติดๆเนาะสำหรับเลขจับคู่เนาะค่ะ ของแม่มารวยห้างวดติดๆทำลายสถิติของเดือนนี้เนาะของเดือนที่แล้วอ่าเมื่อคืนนี้หลุดไปค่ะ ไม่เป็นไรนะคะเข้าไปต่อเลยตามใหม่หลุดงวดนี้งวดวันศุกร์นี่อาจจะเข้าตรงๆเน้นๆก็ได้เนาะสำหรับของแม่มารวยสายวิ่งรูดเด่นบนล่าง แนวทางให้ตองงวดมาเด่นที่เก้าค่ะ รองที่ศูนย์สองตัวให้ที่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดค่ะสองตัวเน้นเน้นที่เก้าหกกับเก้าเจ็ดค่ะ แนวทางเลขสองตัวเนาะกับตัวเน้นสองหางเด่นที่เก้าค่ะ แคปหน้าจอนะคะสำหรับแนวทางของแม่มารวยตามต่อไปใหม่ค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับที่รักเดียวใจเดียว รอคอยตัวเลขอยู่กับขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับตัวเลขแนวทางจากแม่มารวยเนาะแล้วก็ทุกๆเซียนที่ในคลิปนี้นะคะที่ให้มา แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เขามาติดตามที่เขามาคอมเมนต์ที่เขามากดไลค์กดแชร์ให้กับขอบพระคุณหลายๆเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปเนาะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะ ต่อที่ของอสุพรรณ เมื่อคืนนี้อาจจะหลุดไปแน่เนาะให้สี่หกก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่นะนี่ก็ให้สี่หกออกสี่ห้าแต่ว่าเลขดับ เลขดับไม่ผ่านนะคะเมื่อคืนนี้ ไปต่อค่ะ แนวทางต่องวด ของอสุพรรณงวดนี้วิ่งรูดเด่นบนล่างของอสุพรรณให้เด่นที่ศูนย์กับหนึ่งค่ะ เลขสี่ตัวให้ที่สี่หกศูนย์หนึ่งค่ะ เลขสี่ตัววงให้เนาะเลขสี่ตัวให้ที่สี่หกศูนย์หนึ่งขีดขาพิษมองไปสามตัวให้ที่หกศูนย์สองหกศูนย์หนึ่งสี่หกศูนย์สี่หกหนึ่งค่ะสำหรับตัวเน้นเน้นที่หกศูนย์หนึ่งค่ะ เลขสองตัวให้ที่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองหกศูนย์หกหนึ่งหกสองแล้วก็หกสี่ค่ะ เน้นที่ศูนย์หนึ่งกับหกสี่ค่ะ แนวทางเลขสองตัวกับตัวเน้นสองหางเนาะเบิ้ลที่ศูนย์ศูนย์กับหนึ่งหนึ่งค่ะ วันนี้ดับห้าอีกค่ะ ดับห้าทุกหลักเนาะถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ไปต่อถ้าถ้าไปยังบ่บ่ถูกใจยังบ่ผ่านก็เก็บไว้พิจารณาลองเบิ่งเนาะแคปหน้าจอไว้ดูเล่นๆสำหรับแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของวันศุกร์นี้ มักเซียนใดก็จัดเซียนนั้นเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยเหมือนเดิมคือเก่าอยากให้ เอฟ ซี มันๆเฮงๆปังๆไปนำกันเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ